คุณจอยทำอะไรครับคุณจอย
มาเดี๋ยว
<laughs> คุณจอยทำอะไรเนี่ย
หนู
โอ้ my god ทำอะไรเนี่ย
หนู
<laughs> โอ้ยดูเขาเล่นนะ
มันเหลืออยู่บาทเดียวทำไมปิดไม่ได้อะ
โอ้โห เก็บเหรียญเก็บเหรียญเฮ้ยฝีมืออ่ะ นั่นน่ะ อย่าไปชนชาวบ้านเขานะ โอ้ยฝีมือฝีมือเฮ้ยยา
อะไรเนี่ย
ไอ้ยา เฮ้ยเก็บเหรียญน่ะ เอาเอาชนตูดชาวบ้าน โอ้โหฝีมืออันดับหนึ่งนะเนี่ยตอนนี้ เขาอยู่ที่หนึ่งนะครับ
อะไรอ่ะ
เอาไอ้ไปชนตูดเขา
ปิดไม่ได้ อะไรอ่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
จบแล้วเหรอ
โอ้สุดยอดเลยดีค่ะ พาเด็กๆมาเล่นเกมครับวันนี้ครับเออเอาชุดบาสก่อนเลยนะ
ใช่ ใช่
อ่ะไปจ่ายตังค์ก่อนครับ นี่นะจ่ายตังค์ครับ ราคาเท่าไหร่เนี่ย
บาทห้า
บาทห้าสิบ ไปครับ
โอ้ยเหลือตั้งห้าบาทห้าสิบทำไม
ไปครับเขาจะได้เท่าไหร่ครับสกอร์เขาจะได้เท่าไหร่นะ สตาร์ทเลยใช่ เอาแล้วครับลูกบาสมาแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน ไป โอ้ยอีแม็กเว้ยเอาเข้าลูกแรกครับเฮ้ยเก่งเร็ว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  เร็วเร็ว เร็วเร็ว เวลาเดินถอยหลังมาแล้วครับโอ้โหโอ้ยเข้าด้วย เข้าเว้ยสอบสอบแน่น่ะฝีมือ แม่นแม่นหน่อย เอ้ยโอ้โห ชีวิต เฮ้ย โอ้ เออฝีมือ โอ้คุณจอยครับทำสกอร์ได้ดีมากครับ กากมากครับไม่เข้าเลยครับโอ้โหหมดแรงแล้วครับ โอ้โหไม่เข้าเลยพี่น้องเอาเข้าอยู่ โอ้หมดเวลาครับ ได้สกอร์เท่าไหร่ครับยี่สิบสามครับคุณจอย
นายเฮียมาก
อ้าวตาม
ต้องอัดไว้
นักบาสอะไรของมันวะเนี่ย
รูดไข่อะ
นักบาสอะไร
หนูได้เท่าไหร่นะหนูได้ยี่สิบสามใช่ไหมครั้งที่แล้วมาครั้งนี้เฮียมาก
ยี่สิบสาม เฮียจะได้ถึงสิบพันนักบาสเก่า
อันนี้นะคะอดีต
เรามาดูนักบาสเก่าครับ
อดีตนักบาสเก่า เมื่อนานมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับนักบาสเก่าครับมาดูถ่ายทางนี้
ตรงไหนมันไม่เห็นอันนั้นนะดิ
เอ อ มา มาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพร้อมครับ
ตรงไหนดีอะมาพร้อมแล้ว
ไปยัง อ้าวไปแล้วเหรอ
เอาไป
เวรกรรมยังไม่เข้าเลย
โอ้ ลูกอ๋อเข้าแล้วถึงลูก ไป ไอ้ยะ โอ้โหท่าทาง
ตายตาย ดูนักบาสเก่าได้แค่นี้เหรอเนี่ย
เราได้แต่หัวเราะ
โอ้ยนักบาสเก่าเอ้ย
เห็น กี่ เรากี่ลูก
ตายตายตาย นักบาสเก่ากากมากครับ
อดีตนักบาสเก่า
อายแทนแล้วครับ นักบาสเก่ากากมากครับ
เนี่ยยี่สิบสอง
ได้ยี่สิบสองเฮ้ย
ดูได้ยี่สิบสาม
เขาชนะผมครับผมได้แค่ยี่สิบสองครับพี่น้อง
ทั้งหนึ่งแต้มไปเฮียลูกที่เหลือโยนค่ะ
ที่เหลือโยนเล่นเอาครับ
โอ้โหไม่ลงครับ
ป๊าบไม่เข้าเลยอ่ะ
ไม่ลงลงแล้ว
ป๊าบไม่เข้าเลยอ่ะ เฮ้ย นักบาสเก่าทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ โอ้เอาอีกไหม
เอาอีกใช่ป่ะ
แก้มือไหม
แก้มือเหรออ่าโอเค
เอาเดี๋ยวยังจะมาถ่ายให้ดูอ่ารอบนี้รอบแก้มือครับ อ่ารอบแก้มือครับ
รับแก้มือ
ไปแล้วครับ คุณจอยจะได้กี่ลูกครับโอ้ยลงไปแล้วลูกแรกครับสองลูกแล้ว โอ้โหสามลูกแล้วครับ สามลูกอ้าวสี่ลูกแล้วห้า หก หกลูกแล้วอ่ะ ฝีมืออ่ะเจ็ดแล้วอ่ะ แปดแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งอ่ะ โอ้ย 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 โอ้ยเอาเร็วเร็วเวลาจะหมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยลงแล้ว ลงแล้ว อุ้ยได้เยอะได้เยอะ ได้เยอะ ยี่สิบห้าแล้วโอ้รอบนี้ได้ยี่สิบห้าครับฝีมือฝีมือฝีมือ เออ สกอร์ยี่สิบห้านะครับรอบนี้เอา
เออ
มาคุณจอยเป็นไงสกอร์ยี่สิบห้าครับ
เออ เมื่อยเลยค่ะ
เอามาดูผมบ้างรอบนี้เราต้องเอาชนะคุณจอยให้ได้ครับเอา บัตรอยู่ไหนเนี่ย
อ่าบัตรอยู่ไหน
เอาบัตรอยู่นี่ครับ อ่ะ มา
บาทสุดท้ายมา
อ่ะ เอาจริงนะครับ
เรามาดูรอบแก้มือกันนะคะ อุ้ย
อะไรวะ
เฮียกินซ้ายอ่ะ โอ้เข้าลงเว้ยเฮ้ย อืมแม่นแม่นแม่น
อะไรเนี่ย
โอ้ สามสิบเก้า มาโอ้โห สุดยอด อีกหนึ่งลูก เอาให้มันลงค่ะ โอ้โห รอบนี้เฮียชนะหนู สุดยอดค่ะ เหนื่อยและเมื่อยมากค่ะ
แย่มากครับชูดไม่ลงเลยครับ ไม่น่าเชื่อ
อ่ะ
มือมันไม่มือมันไปแต่ด้านซ้าย
ได้อ่ะ แอลกอฮอล์กัน
โอเคค่ะ โอ้เล่นเกมมาเยอะเลยนะ หลายเกมได้หลายเกม
อ่าฮะ อ่าฮะ
เป็นไงมั่ง
โอ้เหนื่อยค่ะ
สนุกไหมอ่ะ
ชุดแค่สองครั้งเหนื่อยไง
เออ ชุดสองครั้งเหนื่อยนะ
ใช่
ครับโห วันนี้มาเล่นหลายเกมเลยใช่ป่ะ
ใช่
แม่เราหน่อย อืม โอ้โอเค บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ